ราคาเริ่มต้นยังไงบ้างพี่ตัว GT Sport S2
GT Sport S2 ถ้าเป็นจะมีไซส์ตั้งแต่ขอบ 16 ถึง 21 นะครับ
อืมครับผมครับผม
ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 2,000 กว่าๆครับ ส่วนยางตัวนี้นะครับที่คุณบอลใส่ไป
อ่าครับ
ทางร้านจะรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ
อ่าครับผม
รับประกันตัวนี้คือรับประกันทุกกรณีที่ไม่สามารถซ่อมได้ครับ
อ่าครับผมเช่น
ครับเคลม
ยางแตกถูกไหมพี่
ใช่ครับ บาดบวมแตกตามเกิดปัญหาจากการผลิต
อ่า อ่า
หรือไปตกหลุมหนักมาและยางเกิดบวม
อ่าครับผม
ครับผมทางร้านเคลมให้ฟรีครับ
อ๋อนี่คือเปลี่ยนชุดใหม่เลยถูกไหมพี่ตั้ม
เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีเลยครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็เงื่อนไขก็คือถ้าเกิดซื้อ4เส้นเราจะเปลี่ยนให้2เส้น
อ่าครับผมครับผม
ครับใน1ใบเสร็จนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับวันนี้ผมจะเอาเจ้า G20 330e ของผมไปเปลี่ยนยางกันนะเพื่อนบอกเลยว่าตั้งแต่คลิปที่รถผมยางแตกวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยวันนี้ก็ได้มีโอกาสดีมาเปลี่ยนยางนั้นเพื่อนนี่เลยนี่วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน ไทยบล็อกนั้นเพื่อนนี่วันนี้จะมาเปลี่ยนยางกันทั้งหมด4เส้นนั้นเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตายางนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะเลือกเปลี่ยนยาง GT Sport S2 นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปหาทางพี่ตั้มเลยเนาะนี่เดี๋ยวให้เขาแนะนำยางพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมตั้มไทยบล็อกนะครับ
วันนี้ ครับผมวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนยางนะพี่ตั้มเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมให้พี่ตั้มแนะนำหน่อยว่ายางที่ผมจะเปลี่ยนอ่ะตัว GT Sport S2 มีความพิเศษยังไงบ้างพี่
ครับผมตัว Sport S2 นะครับ ตัวนี้พัฒนามาจาก Sport S1 นะครับ
อ่าครับผม
เป็นรุ่นที่ลบข้อด้อยของ S1
อ่าครับ
ออกไปหมดเลยนะครับ
อ่าครับ
ส่วนข้อดีของ Sport S2 ก็คือตัวนี้ถูกพัฒนาจากประเทศเยอรมันนะครับโดยทีมวิศวกรจากเยอรมันนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับ
ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ลายดอกยางจะมีลายที่ใหญ่ขึ้นนะครับร่องรีดน้ำใหญ่ขึ้นนะครับ
อ่าครับ
เน้นไปทางการควบคุมและใช้ความเร็วนะครับ ซึ่งให้ระยะเบรกที่สั้นลงมากกว่าตัวเก่าอีกนะครับ
อ่าครับ ครับผมอันนี้คือเป็นตัว Sport S2 ถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมนี่ ดอกเขาจะหน้าตาประมาณนี้อย่าง S2 กับ S1 ต่างกันเยอะไหมพี่ตั้มอยากรู้
ก็ตัว S1 นะครับก็จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับ เรื่องของการรีดน้ำนะครับแต่ปัญหานี้จะมีทางฝั่งยุโรปนะครับ
อ่าครับผม
ซึ่งทางแถบอื่นจะไม่มีนะครับ
อ่าครับ
ส่วน S2 ตัวนี้ก็คือร่องที่เขาพัฒนาขึ้นมาตัวนี้ รีดน้ำได้ดีมากเลยครับเทียบกับแบรนด์ดังๆ
อ่าครับผม
เจ้าตลาดได้เลย
อ่าครับผม
นะครับ แล้วก็จะให้เสียงที่เงียบกว่าตัว S1
อ่าครับผม
นะครับ
แต่จริงๆลายใกล้เคียงกันเนาะพี่ตั้มเนาะใช่ไหม
ใกล้เคียงกันครับวิศวกร
ลายใกล้เคียงกัน
น่าจะคนเดียวกันครับ
อ่าครับผมนี่นะเพื่อนอันนี้คือตัวที่ผมจะเปลี่ยนนะ GT Sport S2 เนาะแล้วอย่างฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัว
ครับ
Run Flat ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ จะเป็นยางรันแฟตนะครับที่เป็นยางที่ติดรถเบนซ์กับ BM มานะครับ
อ่าครับผมครับผม
กับทางร้านก็มีจำหน่าย แล้วก็ทาง GT ก็มีผลิตออกมาเหมือนกัน
อ่าครับผม
ครับ
อันนี้ถามเพิ่มพี่ตั้มอย่างตัว Run Flat กับ Radial อ่ะมันต่างกันยังไงพี่เผื่อบางคนเขายังไม่เข้าใจเนาะ
ครับ ครับผม สิ่งแรกเลยที่ต่างนะครับ ยางรันแฟตก็คือจะถูกออกแบบมาให้โครงสร้างยางมีความแข็งแรงนะครับ
อ่า
ซึ่งในกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติแรงดันลมไม่มีหรือลมไม่มีนะครับตัวยางรันแฟตจะยังสามารถพารถ
อ่าครับ
ไปได้อีกประมาณ 80-100 กิโลนะครับด้วยความเร็วไม่เกิน
อืม
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ่าครับผมครับผม
ส่วนยางธรรมดาถ้าเทียบกับ run flat สิ่งที่ดีกว่าก็คือ 1 จะมีความนุ่มและเงียบกว่ายาง run flat ครับ
อ่าครับ
แต่ข้อเสียก็คือไม่ถ้าเกิดสมมติไม่มีแรงดันลมแตกรั่วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่สามารถบดได้นะครับ
อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้วเพราะว่าวันก่อนอ่ะผมมาใส่ยางรันแฟตเพื่อนพอมันแตกเราสามารถขับต่อได้ถูกไหมพี่ตั้ม
ใช่ครับ
อ่าครับผมครับผม
ก็เทคโนโลยีของยาง run flat จะขึ้นอยู่กับแต่ละแบรนด์นะครับส่วน
อ่าครับ
ของ GT จุดเด่นเลยก็คือบริเวณของแก้มยางอะครับ
อ่า
ของ GT จะเสริมเป็นคาร์บอน Kevlar อยู่ที่แก้มยางนะครับทำให้โครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
อ่าฮะ อ่าครับผม
ครับ
ครับผมแล้วอย่างราคาอันนี้อยากรู้มากเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาเปลี่ยนแบบผมราคาเริ่มต้นยังไงบ้างพี่ตัว
ครับ
GT Sport S2
GT Sport S2 ถ้าเป็นจะมีไซส์ตั้งแต่ขอบ 16 ถึง 21 นะครับ
อืมครับผมครับผม
ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 2,000 กว่าๆครับ
ประมาณก็ถือว่าไม่แพงนะพี่เนาะ
จนถึงประมาณถ้าเป็นของ Cayenne น่าจะประมาณ 8-9,000 บาทครับ
ครับผมก็เนี่ยอย่างไซส์เนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะอันเนี้ยคือจะเป็นตัว Porsche Cayenne เนาะพี่เนาะ
ครับเป็นตรงไซส์เลย
ครับผมเนี่ยอันเนี้ยคือ ไซส์ 21 นั้นเพื่อนดูซีรีส์ 29535 นะเพื่อนนี่นะสำหรับใครที่ขับ Porsche Cayenne อยู่หายางไม่ได้ก็มาลองดูได้นะเพื่อนมีนะครับคือของผมก็จะเป็นหน้า 225 หลังจะเป็น 255 นะเพื่อนก็คือจะเป็นไซส์เดิมติดรถนะครับอย่างตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่ตั้ม
ตอนนี้ก็จะมีนะครับถ้าเป็นสำหรับ GT จะเป็นโปร turn ยางนะครับส่วนลดก็จะขึ้นอยู่กับขนาดขอบยางนะครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
จะเริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเป็นขนาดขอบเล็กๆนะครับ195 50 15 ไปจนถึงประมาณขอบ 16 ครับจะรับส่วนลดโปร
อ่าครับ
turn ยางนะครับขั้นต่ำ500 บาทครับ
อ่าครับผม
ครับแล้วก็จะมีเป็นโปรส่วนลดสูงสุด 4,000 บาทสำหรับยาง run flat นะครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
ครับแล้วก็ที่ร้านยังจะมีโปร Pirelli นะครับจัดโปรอยู่เป็น Pirelli Cinturato Rosso นะครับเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้อีกครับ
อ๋อที่ร้านก็คือจำหน่าย Pirelli ด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับก็จะมี Pirelli ด้วยนะครับ
โอเคครับผมเออพี่ตั้มอีกอย่างหนึ่งหนึ่งคำถามอยากรู้อย่างสมมติถ้าคนที่ขับรถทั่วไปเลยไม่รู้เรื่องยางเลยเราจะดูไงพี่ว่ายางเนี้ยมันเตรียมจะหมดอายุแล้วเราจะสังเกตยังไง
ครับ ครับถ้าสมมุติร้านยางทั่วไปนะครับจะดูจากสะพานยางเป็นหลักนะครับ
อ่าครับผม
เหนือประมาณ 3-5 มิลนะครับ
อ่าครับผม
ก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วหรือขณะที่เราเลี้ยวครับบางครั้งจะมีเสียงเตือนนะครับในบางยี่ห้อเช่นเอียดเวลาเลี้ยวยูเทิร์นอย่างเงี้ยนั่นก็แสดงว่า
อ่า อ๋อ
ยางเริ่มมีความแข็งแล้วครับ
อ่าครับผม
ถ้าคนธรรมดาทั่วไปนะครับให้ดูตรงหน้ายางหรือตรงขอบใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมตรงขอบตรงนี้
ตรงบริเวณหน้ายางนะครับจะมีรอยแตกร้าวหรือเป็น
อ่าครับ อ่าครับผม
ถ้าคนไทยจะเรียกลายงา
อ่าครับผมครับผม
นะครับอันนั้นยางคือเริ่มแข็งแล้ว
หมดสภาพแล้วนะพี่เนาะเริ่มจะหมดสภาพแล้ว
ใช่ หมดสภาพแล้วครับแล้วก็จะมีตรงแก้มบริเวณตรงนี้ครับ
อ่าครับ
จะเห็นรอยแบบเป็นร้าวๆยาวๆมาอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผมอ๋อ
นั่นก็คือยางเริ่มเสื่อมแล้วแต
โอเค่
ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆอะครับอย่างเช่น Porsche Cayenne อะถ้าเกิดยางเสื่อมหรือมีอาการที่ไม่ยึดเกาะถนนแล้วอะ
อ่า อ่าครับผม
เขาจะมีเซ็นเซอร์เตือนว่า ให้สมควรดูยางหลังหรือยางหน้าแล้วมีอาการลื่นไถลแล้วครับ
อ่าครับผมครับผม อ่าครับผม
ครับในรถรุ่นใหม่ๆ
โอเคนี่นะเพื่อนวิธีการดูยางเนาะปกติมันวิ่งควรจะวิ่งอยู่ประมาณกี่หมื่นโลพี่เปลี่ยนทีนึง
ถ้าเป็นโรงงานส่วนใหญ่แนะนำที่ 30,000 ถึง 50,000 โลครับ
อ๋อประมาณ50,000ก็เท่ากับรถผมเนาะพี่เนาะเพราะว่ารถผมมันวิ่งประมาณ5,000
ใช่ครับ
ถึง 60,000แล้วแหละ
ใช่เป็นระยะที่ปลอดภัย
เนาะประมาณนี้ อ่าครับผมแล้วปกติทางร้านทำอะไรบ้างอะพี่ตั้ม
ทางร้านของเราไทยบ็อกนะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายยาง GT อย่างเป็นทางการนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแล้วก็
อ่า ครับผม
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
อ่าครับผม
ครับอะไรพวกนี้
เนี่ยก็คือตามป้ายนี้เลยเพื่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตทุกอย่างมีหมดเลยนะถ่ายน้ำมันเครื่องมีหมดเลยเนี่ยแล้วก็แบตเตอรี่ทุกอย่างแผ่นกรองอะไรก็มีเนาะพี่เนาะ
ครับ มีครับผม
มีหมดเลยโอเคได้เลยพี่ตั้มถ้างั้นผมรบกวนเปลี่ยนยางให้รถผมหน่อยเนาะ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ได้ครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันอันนี้คือเป็นรถของทางเจ้าของร้านนะเป็น BMW G20 320 Diesel เนาะเนี่ยเห็นไหมผมให้ดูยางนะคันนี้เขาจะใช้เป็นยาง GT ตัว Sport S1 นะเพื่อนนี่แต่ว่าของผมจะใช้เป็น S2 เนาะส่วนล้อคันนี้เห็นได้ข่าวว่าทางเจ้าของร้านเขาก็สั่ง custom พิเศษเลยเพื่อนแต่ว่าเป็นไซส์ 19 เนาะฝาตรงเนี้ยก็คือจะเป็นโลโก้ BM นั้นเพื่อนแต่ว่าก็ custom หมดเลยกว้าง off ทุกอย่างเราเลือกได้หมดเลยนะแล้วก็เบรกรู้สึกว่าจะเป็นเบรก M Pearl นะเพื่อนประมาณนี้เนาะส่วนด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้าสีดำเป็นของทรง M Pearl นะเพื่อนแล้วก็จะมี ลิ้นหน้าก็คือเป็นทรง M Pearl เนาะแล้วก็จะพร้อม splitter แต่ว่าตรงเนี้ย จะเป็นคล้ายๆเหมือนไดคาร์บอนนั้นเพื่อนโอเคแล้วก็ดูด้านข้างอย่างด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างเนาะก็คือเป็นทรง M3 g80 แล้วก็สเกิร์ตข้าง M Pearl ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูหลังให้ดูหลังอยากบอกนะคันนี้คือเจ้าของเขาไม่ได้โหลดนะ มีตัวตูดเป็ดเป็นของ M Pearl เนาะแล้วก็ diffuser เป็นของ M Pearl นะครับประมาณนี้นั่นเพื่อน ก็เดี๋ยวรอรถผมเปลี่ยนยางเสร็จเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะเพื่อนไปครับผมลุย
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้รถผมก็เปลี่ยนยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนี่เลยตอนนี้น่าจะเหลือแค่ตั้งศูนย์อย่างเดียวนะเพื่อนนี่เดี๋ยวเราไปหาพี่ตั้มกันนิดนึงเดี๋ยว ก็คือตอนนี้รถผมเปลี่ยนยางเสร็จแล้วเนาะพี่ตั้มเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็จะเหลือ
ถูกไหม
ตั้งศูนย์ล้อนะครับ
ครับผม
เพื่อให้ยางไม่กินนะครับแล้วให้ขับขี่ดีขึ้นแล้วก็จะดูทางเรื่องของพวงมาลัยนะครับ
ครับผม อ๋อก็คือทุกครั้งที่เราเปลี่ยนยางก็คือพี่ตั้มก็จะทำพวกนี้ให้หมดเลยถูกไหมพี่
ครับผม ใช่ครับถ้าเปลี่ยนยางที่ร้านสี่เส้นที่ร้านจะตั้งศูนย์ให้ลูกค้าฟรีอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม ส่วนยางตัวนี้นะครับที่คุณบอลใส่ไป
ครับ
ทางร้านจะรับประกัน1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ
ครับผม
รับประกันตัวนี้คือรับประกันทุกกรณีที่ไม่สามารถซ่อมได้ครับ
ครับผมเช่น
ครับเคลม
ยางแตกถูกไหมพี่
ใช่ครับบาดบวมแตกตามเกิด
อ่า
ปัญหาจากการผลิต
อ่า
หรือไปตกหลุมหนักมาและยางเกิดบวม
อ่าครับผม
ครับผมทางร้านเคลมให้ฟรีครับ
อ๋อนี่คือเปลี่ยนชุดใหม่เลยถูกไหมพี่ตั้ม
เปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เงื่อนไขก็คือถ้าเกิดซื้อ4เส้นเราจะเปลี่ยนให้2เส้น
โอเค อ่าครับผมครับผม
ครับใน1ใบเสร็จนะครับ
อ๋อโอเคผมขอดูเครื่องตั้งศูนย์หน่อยได้ไหมพี่อันนี้ใช่ไหม
ได้ครับผม ใช่ครับ
อ๋อมันดูไงอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
ตัวนี้เป็นเครื่องไบรท์ของอิตาลีนะครับ
อ่าครับผม
ก็ตัวนี้จะเป็นด้านล่างจะเป็นมุม toe ครับ
อ่าครับผม
ด้านนี้จะเป็นมุม camber ก็คือล้อจะบิด เขาจะเรียกยังไงอะบิด ซ้ายบิดขวานะครับมุมล้อตัวนี้
อ่าครับผมครับผม
caster ครับก็มุม caster คือมุมเหมือนคล้ายๆรถเข็นนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
มุมเดินหน้ากับถอยหลัง
อ่าครับผม
ครับก็จะดูทั้งหมดนะครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวให้พี่ตั้มฝากร้านนิดนึงดีกว่า
ครับผม ครับสำหรับ ร้านไทยบ็อกนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับไทยบ็อกตอนนี้มี3สาขาแล้วนะครับสาขาแรกอยู่ที่สุขสวัสดิ์74ครับสาขาที่2อยู่ตัวเมืองนครปฐมครับสาขาที่ 3อยู่ชลบุรีครับแต่สาขาที่3นะครับจะเป็นยาง10ล้อโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
ครับผม
ที่เราอยู่วันนี้ก็คือสุขสวัสดิ์ถูกไหมพี่
สุขสวัสดิ์74ครับย่านพระประแดง
โอเคโอเคได้เลยพี่ตั้มวันนี้ผมขอบมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนวันนี้เราก็เอาเจ้า BM มาเปลี่ยนยางนั้นเพื่อนนี่ GitiSport S2 นั้นเพื่อนสำหรับใครสนใจนะก็มาลองเปลี่ยนกันได้นั้นเพื่อนโอเคเอาเป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยแล้วใครอยากจะมาลองยางตัวนี้นะก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะมากเพื่อนเอาเป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดแชร์ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบาย